รับพิมพ์เลยครับ
โอเคนะไปแล้วนะห้าสี่สามสองอ่ะเรียกว่าเอ่อหมากพานไหว้ครูต้องเข้าถึงแล้วค่ะคุณ
ฉันสัมภาษณ์ไปแล้วฉันได้ไปแล้ว ฉันจะเอาประเด็นอื่น
ค่า
ทุกคน
ถ้า
ค่าครูเท่าไหร่คะ
เออถ้า
ค่าครูเหรอ
ค่าครูเท่าไหร่
ถ้าคุณจะแม่นขนาดนั้นค่ะ
ทุกคนจะเอา ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพันแล้วลูก
โอ้ยไม่หนูไม่ได้แม่นถึงขนาดนั้นหรอกก็เราก็ดูไปตามเนื้อพาเรื่องเนื้องานค่ะที่แบบว่าไอ้วันวัน
เออ
preliminary
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเออห้าคนที่เราแบบว่าเอาเข้า top ห้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบเอ่อมีความที่เรารู้สึกว่าเออดึงดูดแล้วก็มีความเป็น เอ็ม ยู Factor อะค่ะเออ
อืม
อันนี้คือได้มาจากประสบการณ์ตัวเองจากที่ไปอยู่บนเวทีนั้นมาใช่ไหม
แต่มันก็เออ
ก็จากที่เราได้ดูหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยค่ะแล้วก็เอ่อจากที่เราได้อยู่ตรงนั้นมาด้วยก็เหมือนมันรวมๆกันนะคะ
แต่มันเป๊ะมากเลยนะคะลูก
เห็นตอนแรกโพสต์ไปเออ ตอนแรกโพสต์ไปก็คือทัวร์ลงก่อน
เออเรียกรถทัวร์
หนักมาก
เออ
หนักมากอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ตอนนั้นคือที่โพสต์ไปก็ไม่ได้คิดว่าจะมีทัวร์หรือว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ดูเหมือนกับทุกคนเพราะเราก็ดูในฐานะของแฟนนางงามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่ถามว่าเราชิ
เอาจริงๆเราขนลุกในความเป๊ะของเราไหมเพราะบางคนก็แบบมาเห็นเราก็สุดท้ายก็แบบขนลุกแบบ
โอ้
เพราะว่า top
หนูเอาจริง
เป๊ะมาก
สามตาลก็
มันเล็ก
ถึง top สามเลยอ่ะที่ตาลเคาะไว้อ่ะ
เป๊ะ เออ
คือจริงๆก็ก็แอบงงเหมือนกันค่ะแล้วก็ดูไปสนุกสนุกขำๆเฉยๆแค่นั้นเราก็เคาะไปตามแบบพี่กระเทยแหละพี่กระเทยเคาะหนูก็เลยอยากเคาะตามแค่นั้นเออ
อ่า
เออ
มันก็ไม่มีอะไรก็รู้สึกพอแบบเคาะไปแล้วแบบอุ้ยตรงหมดเลยก็เลยขนลุกตัวเองเหมือน
รถ
แล้วแล้วแล้ว
กันค่ะ
ทัวร์ก็เลยเลี้ยว
ทัวร์กลับมาขอโทษไหมเลี้ยวกลับมาขอโทษไหม
รถทัวร์เออ
เออมี
เงียบกริบเลย
ไม่มีใครมาไม่มีใครขอโทษตาเลย
ไม่มีอ๋อมีมีมีน้องที่แบบไปดูตอนนั้นเพราะว่าวันนั้นน่ะตามไปเชียร์น้องแอนนาเสือที่
นาเสือที่พาราก
เออเออ
ที่พารากอน
อน
พารากอน
ด้วยแล้วทีนี้ก็มีน้องที่แบบว่าเขาแต่งตัวแล้วเขาแบบได้รางวัลในการแต่งตัวไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าหนูเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบสาปพี่อะไรอย่าง
อ๋อมี
อ้าว
เงี้ย
อ่า
<laughs> เราก็
มาสารภาพ
ใช่หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ให้อภัยหนูบอกไปอย่างเงี้ย
อ้าว
ตาลเราเราเห็นก่อนหน้านั้นตาลบอกว่าตาลจะแบบพักในการวิจารณ์นางงามไปเลยแล้วตอนเนี้ย
เออเลิกเคาะนางงามไปเลย
เออฉันไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว
มันมันเปลี่ยนคำพูดแล้วยัง
ก็ ก็อาจจะแบบเหมือนเดิมค่ะที่แบบว่าไม่ไม่ไม่มานั่งเคาะอะไรแล้วอาจจะแบบห่างๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเจออ่าเรื่องของการคำพูดหรือการคอมเมนต์ที่มันแบบส่งผลกระทบถึงจิตใจของเรา
อ๋อเหรอ
เออ
มากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบบั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกัน
เออ
มันโดนขนาดไหนคะ
คือมันมันก็เหมือนแบบเอาเราไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาเราไปแขวนว่าเออเขาให้มงแล้วเราโยนมงตอบช็อตไหมหรืออะไรเงี้ยคือตรงนั้น
ก็คือก็คือขุดของเราขึ้นมา
ใช่แค่ตรงคือตรงนั้นมันจะบอกเลยว่าแบบมันเป็นปมของตาลเหมือนกันในการที่เราตอบคำถามแล้วเราตุ๊บหรืออะไรตรงเนี้ยคือมันตอนนั้นคือมันการเสียใจที่สุดในชีวิตของตาลแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาคนพูดเรื่องนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะ
อืม
มันเหมือนขยี้
ค่อนข้างที่ใช่เซนซิทีฟเหมือนกันแล้วขนาดตัวเองยังไม่กล้าไปดูตัวเองตอนตอบคำถามหรือว่าการตกรอบตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
มันรีบ
คือแสดงว่าหลังจากประกวดมาไม่กล้าย้อนไปดูช่วงนั้น
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าไปดูเลยใช่ค่ะ
สักครั้งเลย
คือปมของชีวิตเราเลย
หายยังตาล
ใช่ค่ะ
หายยังตอนนี้ความนอยที่โดนทัวร์ลงจาก
อาตอนตอนนี้เหรอคะก็ก็หายค่ะก็รู้สึกว่าเออเหมือนเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นด้วยค่ะก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ control ตัวเองได้
เฮ้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยจากจากที่ตาลเคาะหรือว่าจากประสบการณ์ที่ตาลมองอะไรเงี้ย คือคนอยากให้บางส่วนก็อยากให้ตาลอะไปเลือกนางงามไทยเนี่ยแหละส่งออกเลยอ่ะ
อืม
ในเออในรอบคือ
มันจะเป็นไปได้ไหม
คือคัดจากต้นไปเลยอ่ะ
เอ อ
อ๋อจริงๆแล้วตังก็ไปแทบทุกปีอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอ่าทางทางของ
อืมอืม
Miss Universe Thailand ค่ะที่ว่าเขาจะเลือกใครหรืออะไรแบบไหนบ้างตรงนั้น
อืม อืม คือตาลก็ไม่ได้เลือกคนเดียวเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ก็คือตันไม่ได้มีตันไม่ได้เป็นเจ้าของเวทีอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องไปเลือกอะไรยังไงเราก็ทำตามหน้าที่ของเราที่เราได้มอบหมายมาแค่นั้น
เออเออ เออ เออแต่แต่หนูเป็นคนที่มองขาดอยู่นะกับเรื่องแบบ
แล้วอย่างอย่าง เออ
ก็
มองมองออกว่าเขาต้องการอะไร
performance ต่าง
เล่นเกมได้
ใช่เพราะว่าอะอย่างหนึ่งก็คือมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออ
เนี่ย
ก็พยายามที่จะบอกแบบกับทีมงานทุกคนว่าเอออยากให้แบบหาคนที่มันพร้อมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆคือเราได้แนะนำไปแล้ว
คนคนคนเชียร์ให้
ใช่ค่ะ
คนเชียร์ให้เปิดเพจอะไรอย่างงี้ไหมลูกเปิดเพจนางงามไปเลย
อุ๊ย มีมี
เออ
มีเปิดสำนักเหรอ
เออลงคอร์สลงคอร์สคอร์สบายน้ำตาลอะไรอย่าง
เออ
โอ้ยไม่ไม่หรอกค่ะหนูคงไม่มาเอาดีทางด้านนี้แน่นอนหนูกลัวพี่กระเทย
เงี้ย
บางคนก็บอกขอเลขเลยนะ
อุ้ยไม่ค่ะหนูไม่แม่นหนูไม่มีโชคลาภทางด้านแบบหวยแน่นอนค่ะ
เออ
แอนนา
หมอดูบอกว่าหนูต้องทำด้วยตัวเอง
แอนนากลับไปแล้วตาลได้มีโอกาสคุยกับน้องหรือส่งกำลังใจอะไรอย่างงี้ได้พูดคุย
ได้คุยกับน้องยัง
อืม
กันบ้างยัง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยอะไรกับน้องค่ะก็ค่อนข้างน้องก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะ
อืม งานเยอะ
มีงานยุ่งหรือว่ามีใครที่แบบติดต่อน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าคือตัวตาลเองอะตาลก็ไม่ได้สนิทกับน้องอะไรขนาดนั้นก็เราก็ส่งกำลังใจห่างๆให้กับน้องค่ะ
จะบีซีอยู่
ลุ้นอีกไหมว่าทัวร์จะลงเพราะว่าต้นปีก็
อย่าง
เลย
พี่กระเทยเลย
พี่กระเทยมาเลยหนูก็รับมือไม่ทันเหมือนกันหนูก็คิดว่าหนูอะตั้งปณิธานตัวเองว่าเออเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราจะไม่สร้างตำนานอะไรละเราก็จะลดลงเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่กระเทยบอก ใช่
แต่มันเริ่มมาต้นปีเลยก็แบบอูมาเร็วเหมือนกันค่ะ
เอออืม
ทำไมเราถึงไม่อยากจะสร้างตำนานอะไรแล้ว
แล้ว
แล้วปีนี้จะเปลี่ยนตัวเอง
อ่าหนูหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูอยากโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ว่าจริงๆที่ผ่านมาหนูก็โฟกัสเรื่องตัวเองแหละแต่คนอื่นเอาเรื่องคนเอาเรื่องของหนูอะ
เออ
มาใส่ตัวหนูอีกอะไรเงี้ยเอาเรื่องมาหาตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามเหมือนแบบเออไม่ตอบโต้หรืออะไรมากๆเฉยๆ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องความรักด้วยไหมครับ
จะ
<laughs> อะไรนะคะ
อ่า ความรักอะค่ะ
ความรักอะครับเกาหลีอะไรยังไง
โอ้
เกาหลีหนูไปกับทัวร์
เพราะว่ามันมีคนจับผิดว่าเราไป
โครน
โคลน
กับเอ้ยนั่นน่ะโดนทัวร์ลงแล้วคนจับผิดว่าเรากับตะวันน่ะ
อุ้ย
คบกันอยู่
เลยเหรอ
ว้า
ขออนุญาตเอ่ยชื่อ
เลยเหรอ
ยังไงอ่ะชี้แจงแถลงไข
ว
เลยเหรอ
ว้าว
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
อุ้ยไม่ก็ก็ก็คุยคุย
คนมองว่าเราสนิทกันอะ
ใช่ก็ก็สนิท
อืม
ตบดีมาก
กันค่ะก็สนิทกันค่ะก็ก็คุยกันปกติค่ะอืมตอนนี้
ทำปาก
เป็นยังไง
ก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักค่ะยังโฟกัสเรื่องงาน
มากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อน
ยังโฟกัสเรื่องงานอยู่ค่ะ
ไม่ต้องมาถามอันนี้เป็นคนคุยไหม
เขาเขาจีบเราไหมเขาจีบ
แล้ว
คะเป็นคน
เราไหม
ทริปนั้นแล้วทริปนั้นไปกับทัวร์ด้วยแล้วมีเขาอยู่ในทัวร์ด้วยหรือเปล่าครับ
คุยไหมคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมตอนถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องความรัก
เออ
ไม่คือหนูอะอยากยังอยากโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะยังแบบเรื่องของความรักหนูยังคิดรู้สึกว่ายังเป็นเรื่องรองสำหรับหนูเพราะตอนนี้หนูก็ยังมีภาระมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีอะไรที่ต้องแบบทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แม่ไม่ให้มีหรอ
แม่อนุญาต
ไม่ได้มีหรอกค่ะแม่ไม่ได้ว่าอะไรว่าแบบเออเราจะต้องมีหรือยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่รู้สึกว่าตอนนี้หนูยังอยากทำงานยังอยากสนุกกับการทำงานอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำงานของหนูมากกว่า
ก็เรียนจบแล้ว
หมอดูก็ไม่
แต่ถาม
มีแฟน
ได้ทักใช่ไหม
ว่ามีไหมมันก็มีคุยคุยบ้างแหละ
เออหมอดูทักหรือเปล่าว่าห้ามมี
เปล่าค่ะหมอดูไม่ได้ทักหมอหมอดูทักแค่ว่าเราต้องทำงานก่อนถ้าเรามีงานมีเงินเราก็จะรวย
เออ เออก็แล้ว
อ๋อ
แล้วกับคนนี้คืออย่างไรครับสถานะอะจบท้ายเลย
ยังไม่จบเหรอ
จบท้ายเลยจบท้ายเลยบอกเลย
ไอ้มันชัดเจนไป
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ปรึกษาร่วมคิดอ่า
เออ น่ารักโอเค
โอเคค่ะ
ฉันไม่ได้ฉีดยาเธอนะ
ตา ตาเห็นตาแทงนะ
ตาเห็นตาแดงแล้วอะ
โอเคขอบคุณจ้าที่ตอบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนคู่คิดเหรอเมื่อกี้ได้บอกว่าอะไรนะ
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมคิด
เพื่อนร่วมทริปโอ้ย
เออ
คลิป
ก็เป็นเพื่อนที่ปรึกษาทั่วกันหนูก็มีเพื่อนเยอะไง
น่ารักไงก็เราบอกน่ารักไงเราเชียร์อยู่ไง
เพื่อนร่วมทริป
กัดฟันแล้วนะ
เราไม่เราไม่ให้เธอ
นักข่าวฟังเป็นเพื่อนร่วมเพื่อนคู่คิดหมดเลย
หนูขอปิดไมค์ของแต่ละคนได้ไหม
ได้แล้วเสร็จแล้วโอเคขอบคุณครับ
เอาเงินค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป